คุณเคยได้กลิ่นธูปโชยมาในห้องทำงานทุกวัน ทั้งที่ไม่มีใครจุดไหมครับ แล้วถ้ากลิ่นธูปนั้นไม่ใช่แค่กลิ่นธรรมดา แต่เป็นคำเชิญล่ะ ในโลกนี้ความผูกพันบางอย่างไม่ได้จบลงด้วยความตาย แต่ยังคงอยู่เพื่อสานต่อพันธะที่ยังไม่สมบูรณ์ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณนัทพนักงานไอทีหนุ่มผู้ไม่เชื่อเรื่องงมงาย แม้ต้องทำงานในตึกออฟฟิศเก่าแก่ย่านสีลมมาหลายปี เขากลับเป็นคนมีเหตุผล เชื่อในข้อมูลและหลักฐานมากกว่าเรื่องเล่าปากต่อปาก วันแรกของการได้กลิ่นธูปคุณนัทคิดว่าเป็นกลิ่นมาจากร้านดอกไม้ข้างล่างตึก แต่กลิ่นนั้นกลับวนเวียนอยู่ในห้องทำงานของเขาตลอดทั้งวัน ยิ่งไปกว่านั้น กลิ่นธูปไม่ได้จางหายไปตามเวลา แต่กลับเข้มข้นขึ้นในมุมเดิมของห้อง แม้ว่าหน้าต่างจะปิดสนิท และไม่มีใครในออฟฟิศจุดธูปเลย แรกเริ่ม คุณนัทพยายามหาที่มาของกลิ่น เขาตรวจเช็คระบบปรับอากาศ เดินสำรวจรอบตึก แต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติ จนวันที่ 30 กลิ่นธูปนั้นไม่ใช่แค่โชยมา แต่กลับเหมือนกำลังล้อมเขาไว้ในมุมทำงานของตัวเอง เพื่อนร่วมงานเริ่มสังเกตเห็นว่าคุณนัทดูเหมือนกำลังพูดกับอากาศ ในช่วงที่เขาทำงานคนเดียวในตอนดึก คืนหนึ่ง คุณนัทตัดสินใจจะอยู่ทำงานดึกเพื่อพิสูจน์ เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เหมือนชื่อของเขาถูกเรียกจากมุมห้อง เขาคิดว่าอาจจะเป็นเสียงสะท้อนจากข้างนอก หรือความเครียดจากการทำงาน แต่แล้วไฟในห้องก็เริ่มกระพริบถี่ขึ้นเรื่อยๆ และของใช้บนโต๊ะทำงานของเขาก็ถูกเลื่อนตำแหน่งเอง คุณนัทพยายามบันทึกวิดีโอไว้ แต่ทุกครั้งที่เขาเปิดดู ภาพกลับเป็นแค่ความมืดสนิท ในคืนที่ 20 คุณนัทตัดสินใจติดตั้งกล้องวงจรปิดขนาดเล็กไว้ที่โต๊ะทำงาน เขาเปิดดูภาพย้อนหลังในเช้าวันรุ่งขึ้น และพบว่ามีเงาเลือนราง คล้ายผู้หญิงกำลังยืนอยู่ตรงหน้าโต๊ะทำงานของเขา ก้มลงดูเอกสารและเงยหน้าขึ้นมามองกล้อง ก่อนที่ภาพจะตัดหายไปอย่างกระทันหัน เขาไม่เข้าใจว่าเงาคืออะไร หรือกำลังทำอะไร หลังจากวันนั้น คุณนัทเริ่มรู้สึกไม่สบาย ปวดหัวเรื้อรัง และมีอาการนอนไม่หลับอย่างหนัก เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองตลอดเวลา ไม่ใช่แค่ในออฟฟิศแต่รวมถึงที่บ้านด้วย เขาเริ่มเห็นเงาเคลื่อนไหวในหางตา ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินตามในความเงียบ และกลิ่นธูปไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในออฟฟิศอีกต่อไป มันตามติดเขาไปทุกที่ คุณนัทตัดสินใจค้นหาประวัติของตึกออฟฟิศที่ทำงานอยู่ และพบข้อมูลเก่าแก่ที่ถูกเก็บงำไว้ ตึกแห่งนี้เคยเป็นบ้านไม้เก่าของคุณหญิงพยอม ผู้ดูแลทรัพย์สินให้กับตระกูลขุนนางเก่าแก่ ก่อนที่จะถูกรื้อและสร้างเป็นออฟฟิศ คุณหญิงพยอมขึ้นชื่อเรื่องความซื่อสัตย์ แต่เธอเสียชีวิตอย่างกระทันหันในห้องทำงานชั้นบนสุดของบ้าน โดยที่งานสำคัญหลายอย่างยังค้างคา และที่สำคัญ เธอมักจะจุดธูปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านทุกวันไม่เคยขาด คุณนัทกลับไปที่ออฟฟิศในตอนกลางคืน เขาไปที่มุมที่กลิ่นธูปเข้มข้นที่สุด และพบสมุดบัญชีเก่าเล่มหนึ่งซ่อนอยู่ใต้แผ่นไม้พื้นห้องที่ผุพัง ในสมุดนั้นมีลายมือของคุณหญิงพยอมบันทึกการเงินอย่างละเอียด และหน้าสุดท้ายระบุว่า ยังไม่ได้ส่งมอบบัญชีสำคัญฉบับนี้ให้ท่านเจ้าคุณลูกต้องไปแล้วหรือ และมีรอยหยดน้ำตาจางๆ อยู่ข้างข้อความนั้น
คุณนัทตัดสินใจจะพยายามสานต่อสิ่งที่คุณหญิงพยอมทำค้างไว้ เขาใช้เวลาทั้งคืนรวบรวมข้อมูลในสมุดบัญชี จัดทำเอกสารและรายงานให้สมบูรณ์ ราวกับว่าเขากำลังทำหน้าที่แทนเธอ เมื่อเขาพิมพ์เอกสารฉบับสุดท้ายเสร็จ กลิ่นธูปก็โชยมาอย่างรุนแรงจนแสบจมูก พร้อมกับลมเย็นเยือกที่พัดผ่านร่างของเขา คุณนัทหลับตาลง และเมื่อลืมตาขึ้น เขาเห็นเงาร่างโปร่งแสงของคุณหญิงพยอมยืนอยู่ตรงหน้า เธอมองมาที่เขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้ง ก่อนที่เงาร่างนั้นจะเลือนหายไปพร้อมกับกลิ่นธูป
หลังจากคืนนั้น กลิ่นธูปก็หายไปจากออฟฟิศของคุณนัทอย่างสิ้นเชิง เขานำเอกสารที่จัดทำเสร็จไปมอบให้กับทายาทของตระกูลขุนนางเก่า ซึ่งได้รับรู้ถึงประวัติของคุณหญิงพยอม และแสดงความขอบคุณอย่างมาก คุณนัทกลับมาใช้ชีวิตปกติ แต่บางครั้งเขาก็ยังคงได้กลิ่นธูปจางๆ โชยมาในวันที่อากาศเปลี่ยนแปลง หรือในยามที่เขาต้องทำงานดึก เขาไม่แน่ใจว่ามันเป็นแค่ความเคยชิน หรือคุณหญิงพยอมยังคงแวะมาเยี่ยม เพื่อดูว่างานของเขาเรียบร้อยดีหรือไม่ บางครั้งความผูกพันของมนุษย์ก็แข็งแกร่งเกินกว่าที่จะถูกจำกัดด้วยกาลเวลา หรือแม้แต่ความตาย คุณว่าจริงไหมครับ ถ้าคุณชอบเรื่องลึกลับแบบนี้ อย่าลืมติดตามช่องหลอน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 นะครับ